ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ ซิตี้ หรืออาร์เซนอล นักเตะจอมเก๋าอย่าง แกรี่ เนวิลล์ คอนเฟิร์ม ทีมไหนจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้ การมั่นใจของแกรี่ เนวิลล์ ในความสามารถของอาร์เซนอลที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แม้ทีมจะมีผลงานที่ไม่ดีในช่วงหลังก็ตาม สะท้อนถึงการเชื่อมั่นในแนวทางการเล่นและความสามารถของทีม ภายใต้การนำทีมของมิเกล อาร์เตต้า การวิเคราะห์ของเนวิลล์ที่ยังมองเห็นศักยภาพในทีมอาร์เซนอล แม้พวกเขาจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากและมีการพลาดโอกาสที่จะไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นในตารางคะแนน แสดงให้เห็นว่าเขามองเห็นคุณภาพและความสามารถที่มีอยู่ในทีม การที่เนวิลล์ยังคงมั่นใจว่าอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์แม้ว่าทีมจะหล่นไปอยู่ในอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนน และตามหลังทีมอย่างลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่า และแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตาม แสดงถึงความเชื่อว่าทีมมีศักยภาพที่จะกลับมาและทำผลงานได้ดีในช่วงที่เหลือของฤดูกาล การยืนยันคำทำนายของตัวเองและการมองโลกในแง่บวกต่ออาร์เซนอลแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและการเชื่อมั่นในทีม แม้ว่าผลการแข่งขันในช่วงหลังจะไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ก็ตาม